ครับผมไปกันครับไป ไปต่อเลยครับผม
นี่คือชั้นสามคือชั้นที่เย็นเย็นเท่าแอร์บ้านเรานะครับคุณตากล้อง
ใช่ใช่ เย็นเท่าแอร์เลยค่ะทุกคนจริงค่ะจริงอย่างที่น้องบอก ก็คือลมปะทะมานี่แบบเย็น อ่า
ระวังน้ำนะครับ
ครับผมไปเลยลูก
ระวังน้ำ
นี่นะคะเขาจะติดไว้ให้อ่าที่เรามาเมื่อสักครู่นะคะทุกคนนี่อย่างนี้นะคะอันนี้ชั้นสามนะคะโอ้ทุกคน อ่าเดี๋ยวนะคะ หินหินในนี้นะคะทุกคนลักษณะเป็นหินปูนนะคะแล้วแบบเมื่อฝนตกมาเนี่ยก็คือเขาจะมีการกัดเซาะตามธรรมชาตินะคะดูอ่าทุกคนดูลายนะคะ
คุณตากล้องครับ
ดูลายหินนะคะทุกคนนี่คือการกัดเซาะของน้ำตามธรรมชาตินะคะการกัดเซาะของน้ำฝน
คุณตากล้องครับ คุณตากล้อง
พอน้ำฝนตกลงมาครับผม นี่นะคะทุกคน อู้แบบ ยิ่ง นี่นะคะน้ำ
ระวังลื่นนะครับ
ครับผม
เพราะมันคือฉี่ค้างคาว
อ๋อ อ่ามันเป็นน้ำฝนหรือเปล่าลูก นี่นะคะทุกคน
ฉี่ค้างคาวครับ
โอ้ฉี่ค้างคาวไม่เยอะขนาดนี้หรอกลูก ไปนะคะไปต่อ
แต่ค้างคาวมันมีหลายตัวนะ
โอ้ตรงนี้ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ตรงโน้นเป็นเป็นบันไดขึ้นนะคะบันไดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแต่โถงนี้แบบโอ้สุดยอดเลยค่ะแบบสวยมาก
พ่อแล้วถ้าเรา